สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับ ช่วงแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ก็ มี แฟนๆนะครับ ทางช่องบอกว่าเออลองไปหาพระที่ ต้องการมาให้หน่อยครับนะครับ ก็เลยไป หามาให้ครับผม แต่อาจจะเก่าหรือใหม่ก็ก็ ลองดูนะครับ ชุดแรกนะครับเป็นชุดของ หลวงปู่สุขครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็มีแฟนๆ request มาหลายท่านเลยครับผมนะฮะ นะครับ ผมได้มาทั้งหมด เอ่อถ้าเป็นพระในสามองค์นะครับสามองค์ด้วยกันนะฮะ นี่ครับ แล้วก็องค์นี้ผมถักเชือกให้เรียบร้อยเลยนะกะว่าได้แขวนเองนะครับฮะแล้วก็ มีตะกรุด ของ หลวงปู่สุขอีกสองดอกเนี่ยนะครับอ่าสองดอกเนาะก็รีวิวเป็นอย่างๆไปนะครับ ชุดของหลวงปู่สุขเนี่ยเอาชุดที่ผมไปถักเชือกให้ก่อนเนาะ เนี่ย เพราะค่าถักค่าอะไรก็สามสี่ร้อยบาทแล้วครับนี่ครับ ก็พร้อมแขวนในคอเลยครับนี่แบบนี้ฮะ เป็น รุ่นนี้ครับเนี่ยโหแบบเนื้อจัดมากเลยครับ เนื้อนี่หืม อ่าครับ เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวผมไปหา มาตีให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าดูดูจากเนื้อเนี่ยจัดมากเลยครับ นี่ครับ อ่าองค์นี้กว่าจะได้มาเนี่ย สุดยอดนะครับ ผมก็คล้องหลวงปู่สุขอยู่นะครับ นะครับ องค์ที่ผมคล้องก็เป็นองค์นี้ครับ เนี่ย ผมก็คล้องติดตัวตลอดเวลานะครับ หลวงปู่สุขนะครับนะครับผม ข้างหลังก็มีจานนะครับ ผมนะฮะครับ ทำเชือกแบบนี้แบบเดียวกันเลยครับนี่นะครับ ผมก็เลยไปหามาให้ครับ ก็มีแฟนๆแบบอยากให้ผมไปหาหลวงปู่สุขมาให้ครับ ผมก็พยายามไปเดินมาแล้วก็ให้สั่งมั่งแล้วครับนี่ได้องค์นี้ครับเนื้อจัดมากเลยครับ องค์นี้ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพร้อมเลี่ยมเรียบร้อย กันน้ำด้วยด้วยนะครับ แล้วก็ผมถักเชือกให้แบบนี้เลยนะฮะ นะครับ ก็เป็นราคาแบ่งปันกันครับนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาบูชาองค์ละเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นชุดนี้นะฮะ แต่ผมขออย่างนี้แล้วกันเนาะทั้งเลี่ยมด้วย ทั้งสายด้วยนะครับแล้วก็เป็นพระที่เก่าเนื้อจัดแบบนี้ครับนี่ครับ ใช้ดูครับโหเนื้อจัดมากนะฮะนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงประพามณฑลนะครับใช่ไหมฮะ อืมครับข้างหลังมีจานจานเก่าด้วยนะครับ จานเป็น นะครับ เดี๋ยวจัดไฟใหม่ครับ อันนี้ขออภัยนะฮะเอ่อชุดนี้นะครับ แบ่งไปประมาณ สี่พัน บาทครับ นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้พร้อมชุดนี้เลยนะฮะ สี่พัน บาทนะครับ เนี่ยครับผมนะฮะ สี่พัน บาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เนี่ย สวยงามจริงฮะ เนื้อเก่าจริงครับนะฮะ สี่พัน บาทนะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox มาได้ครับ พร้อมแบบนี้เลยฮะผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ซองมาให้เรียบร้อยครับ แบบนี้ก็ นะครับ นี่ครับผมก็ เพราะผมมีแล้วนะครับผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับ สี่พัน บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้ครับเป็นเนื้อ องค์นี้ก็ องค์นี้ก็เนื้อเก่านะครับเนี่ย เนื้อเก่ามากครับเนี่ย เป็นเนื้อ เนื้อเอ่อ ชินเงินด้วยครับอันนี้นะฮะน่าจะผสม เงินด้วยนะครับ นี่ครับองค์นี้ครับองค์นี้ก็ได้มาแพงครับองค์นี้โห หลวงปู่ศุขเนี่ยไม่ไม่ไม่มีถูกแล้วเก่าแบบนี้นะครับนะฮะ นะครับ ทันท่านเปล่าเรื่องนึงฮะอีกเรื่องนึงแต่เก่าจริงๆฮะครับอันนี้เราตอบไม่ได้จริงนะฮะแต่ดูแล้วว่าน่าจะทันนะครับสองสององค์เมื่อกี้นะฮะ น่าจะทันนะครับองค์นี้ก็เปิด สามพัน บาทครับ นี่แหละครับ สามพัน บาทเลยครับเนื้อแบบโห สวยจริงครับแบบนี้ นะฮะ อ๋อน่าจะโฟกัสลำบากนิดนึงนะครับกล้อง โอเคนี่ครับแบบนี้ฮะนี่ครับ แบบนี้เลยครับโอ้โห สามพัน บาทนะครับองค์นี้ครับ inbox มาได้ครับอ่าตาม ไลน์ ไอ ดี หรือตาม หมายเลขโทรศัพท์ผมได้ได้เลยครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วครับ องค์นี้เป็นเนื้อเป็นเป็นเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้ก็ แบ่งปันราคา สองพัน บาทครับนะครับ สองพัน บาทนะครับ ได้มาแพงนะครับ นะฮะแล้วก็ชื่อนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะแล้วมีจานเก่าด้วยเนาะแต่กล้องผมอาจจะโฟกัสไม่เห็นนะครับนะฮะ มีจานเก่าด้วยด้วยนะครับนี่ครับองค์นี้ครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ครับ พร้อมราคาแบ่งปันนะครับนี่ครับ สองพัน บาทนะครับโอเคนะครับก็สนใจก็ inbox มาได้นะครับ โอเคนะครับนี่ครับแล้วก็ต่อมาเป็นตะกรุดครับนี่ตะกรุดไปหามาจนได้ครับตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับมีสองดอกนะครับนี่เป็น เรียกอะไรจระเข้ขบใช่ไหมครับแบบนี้นะฮะ เป็นเนื้อตะกั่วครับเป็นตะกั่วนะครับแบบนี้ฮะ นี่ครับของหลวงปู่ศุขนะครับ นะครับก็เก่าแล้วครับเป็นตะกั่วเก่า แล้วก็ มีรักด้วยครับนะฮะ เอ่อองค์นี้ก็ ตะกรุดดอกนี้ก็ สองพัน บาทแล้วกันนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่งนะฮะนะครับ อ่าครับผมนะครับ ครับแล้วก็ อีกดอกหนึ่งครับอีกดอกอีกดอกหนึ่งจะเก่ากว่าเนาะ ดอกนี้ฮะ เป็น ตะกรุดเก่าเลยครับเนี่ยหลวงพ่อศุขแน่นอนครับแบบนี้ฮะ ดูเลยครับโหนะครับดอกนี้ สุดยอดแล้วครับของตะกรุดนะฮะ นี่ครับ เครื่องรางตะกรุดของหลวงปู่ศุขนะครับ อ่านี่ครับเป็นตะกั่วเก่าแบบนี้เลยครับเก่าจริงฮะอันนี้ต้องยอมรับเลยฮะ นะครับ นะครับดอกนี้ สี่พัน บาทนะครับนะฮะ เก่าจริงครับนี่ครับ สี่พัน บาทเนาะครับผมนะฮะ ได้เลยครับ อ่าชุดของของหลวงปู่ศุขนะครับก็ที่ผมมีมามาแบ่งปันฮะไปหามาครับนี่ราคาสูงๆเลยนะฮะ นะครับแต่ว่าก็ถ้าเทียบกับราคาที่เขานั่นก็ไม่ไม่แพงมากครับ ต่อมาเป็นชุดหลวงหลวงพ่อกวยครับอ่าชุดหลวงพ่อกวยเนี่ย จะมีด้วยกัน ห้าองค์นะครับเป็นองค์แบบนี้ราคาย่อมเยาวครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จเนื้อน้ำมัน ของหลวงพ่อกวยครับพร้อมกรอบเลยครับ องค์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอ่าก็ ก็ ขอแบ่งปันพี่ๆเข้ามาครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งด้วยนะพร้อมกรอบแบบนี้เลยหลวงพ่อกวยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ช่วยกันนะครับอันนี้ครับ นี่แหละครับอ่าครับพร้อมกรอบนะฮะเอาไป ขึ้นคอได้เลยนะครับหลวงพ่อกวยเนาะครับ แล้วเป็นสมเด็จอ่าเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนี่ครับเนื้อน้ำมันเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ อ่าอันนี้ก็ได้มาแพงหน่อยนะครับ ครับ เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยแบบนี้เลยฮะได้ผมได้มาสี่องค์อ่ะครับ พร้อมทำบุญนะ อ่านะครับก็ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับ เนี่ยมีห้าองค์เนาะ เออเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยเนาะครับ เนื้อน้ำมันนะฮะแบบนี้เลยครับ อ่าครับด้านล่างก็จะมีแบบ กุมารแบบอันนี้ครับอันนี้เป็นไก่มั้งครับ เป็นไก่ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ให้ดูหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ไม่มั่นใจอะเป็นรูปอะไรคล้ายๆงูป่ะหรืออะไรเนี่ย นี่ครับ อ่าครับด้านหลังเป็นแบบไหน ด้านหลังจะเรียบเหมือนกันนะครับอ่าเรียบเหมือนกันเลยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่ง ก็จะเป็นขี่อะไรเอ่ย อ๋อไม่ ขี่กุมารหรือขี่อะไรคล้ายๆหัวหัวหัวกะโหลกครับอ่ามีสี่องค์นะครับหลวงพ่อกวยองค์ละห้าร้อยนะครับ เอ่อหนึ่งร้อยบาททำบุญนะครับแล้วก็เป็นค่าส่งไปเนาะครับช่วยกันนะครับ อ่าทำบุญแบบไหนครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูฮะใส่ถุงแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ชุดหลวงพ่อกวยครับมีห้าองค์เนาะครับ องค์แรกก็เป็นสมเด็จน้ำมันองค์เล็กๆอ่ะร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งด้วยนะครับ อืมพร้อมส่งค่าส่งห้าสิบบาทแล้ว นะครับ อ่าแล้วค่าทำบุญห้าสิบที่เหลือก็ช่วยกันครับผมก็ จัดมาโอห้าสิบบาทเองนะฮะ พอดีเขาบอกเป็นหลวงพ่อกวยแน่ๆครับชัวร์ครับ อ่าครับทำบุญแบบไหนฮะทำบุญแบบนี้ครับ หนึ่งร้อยบาทหรือห้าสิบบาทที่ผมบอกไปก็จะใส่ใส่ชื่อแบบแบบนี้แล้วไปทำบุญที่วัดนะฮะ แบบนี้นะครับครั้งที่แล้วได้ได้กับห้าพัน ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ครับ อ่าต่อมาขั้นด้วยเป็นพระ อ่าเป็นนี่แหละครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับนี่วัด ออกที่วัดจุฬามณีเลยนะครับอ่า ชุดนี้ก็ได้ได้มาแพงผมได้มาทั้งหมดหกองค์นะครับหกองค์แต่ว่าห้าองค์เนี่ยเป็นรุ่นเนื้อนะ พลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับท่านท่านมีสิทธิ์ได้เนื้อที่เป็น เนื้อเนื้อเงินเนื้อเนื้อทองแดงเนื้ออะไรเงี้ยฮะมีสิทธิ์จะได้แบบนั้นมีห้าองค์ยังไม่แกะเนื้อนะครับ ยังไม่รู้เนื้อนะส่วนองค์ที่ลุ้นเนื้อแล้วเปิดแบบนี้ฮะเนี่ย แบบนี้เลยครับ องค์ที่ลุ้นเนื้อแล้วนะครับนี่ครับ ก็ องค์นี้ก็ มันสองร้อยกว่าบาทแล้วอ่ะเออค่าส่งอีกห้าสิบบาท เออสี่ร้อยบาทได้นะครับสี่ร้อยบาทนะฮะ สี่ร้อยบาทสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ นี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับค่าส่ง ห้าสิบค่าทำบุญอีกห้าสิบแล้วกันนะครับอ่าสี่ สี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับอ่าครับผมนะฮะ เป็น ออกที่วัดจุฬามณีนะครับรุ่นสร้างพระอุโบสถจังหวัดตรังนะครับ นะครับอ่าเป็น นะครับ ที่ลึกนะคือสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ นะครับวัดเขาห้วยแห้งจังหวัดตรังนะนั้นท่านได้ทำบุญไปด้วยเนาะเนี่ย นะครับ เป็นแบบแบบนี้เลยครับนี่ครับ สวยงามจริงครับเนี่ยถ้าดูแบบองค์ท่านเนาะนะครับ ฉะนั้นก็องค์นี้สี่ร้อยบาทเนาะ สี่ร้อยบาทองค์ที่เหลือนะครับที่ลุ้นเนื้ออีกห้าองค์นะครับเนี่ยลุ้นเนื้อ ต้องลุ้นลุ้นเนื้อเอาเนาะยังยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับเนี่ย ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับ นี้ช่วยผมหน่อยนะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันเนาะ ลุ้นเนื้อนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับลุ้นเนื้อนะครับ ก็เงินส่วนหนึ่งทำบุญอีกส่วนหนึ่งมีค่าส่งค่าเดินทางไปส่งด้วยครับนะฮะ ส่งเคอรี่นะครับถึงท่านแล้วผมก็จะใส่ tag tag number อะไรไปให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นท่านดูได้ว่า พัสดุท่านถึงไหนแล้วครับมีอยู่ห้าองค์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับอ่าเอางี้แล้วกันองค์ที่ องค์ที่เอ่ออันนี้เป็นสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันเนาะสามร้อยสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะฮะ เอ่อสี่ร้อยบาทก็น่าจะสูงสูงไปนิดนิดนึงฮะ สามร้อยห้าสิบเนาะที่เปิดแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบที่ยังไม่เปิดนะครับเนี่ยก็ช่วยน้องเข้ามาครับ เราก็ได้ทำทำบุญไปด้วยเนาะนะฮะ อ่าเป็นท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับนะท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณีนะครับเพราะฉะนั้นเข้มขังได้แน่นอนครับ อ่าต่อมาครับต่อมาเป็น นี่เลยครับ แปะลงสีครับเหรียญแปะลงสีนะครับพร้อมผ้ายันด้วยนะครับ เหรียญแปะลงสีพร้อมผ้ายันเนี่ยไม่มั่นใจเป็นกระไหลเงินหรือเปล่าองค์นี้นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ แปะลงสีเนี่ยองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วท่านจะได้ยันผ้ายันด้วยนะครับนี่ ผ้ายันไปไปด้วยนะครับชุดนี้ห้าร้อยบาทนะครับแถมเลยครับ นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับก็ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ เข้มขังนะครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับนี่ครับตลับเป็นยันแบบนี้ฮะ นี่ครับผม อ่าครับ นี่นะครับ โอเคครับได้ผ้ายันด้วยนะครับ ชุดนี้ห้าร้อยบาทเองครับอ่า ห้าร้อยบาทเนาะนี่ครับไปนะครับ ต่อไปเป็นชุดหลวงปู่บุญครับวัดกลางบางแก้วนะครับนี่เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นตะกรุดที่เป็นเลข แบบนี้ใบลานน่าเป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่ครับอ่า เป็นชุดเด็ดแบบนี้เลยครับ ลงอักขระเรียบร้อยนะครับ พร้อมเลี่ยมห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ วัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับอันนี้ครับนะฮะ นะครับก็ลองดูครับนี่สนใจก็ inbox มามาได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นชุดนี้ครับ ผงยาจินดามณีครับแล้วก็เป็นเนื้อชั้นหมากด้วยครับนี่ครับ อ่าเป็นเนื้อชั้นหมากด้วยครับ จุ่มเขาเรียกว่าจุ่มเนื้อชั้นหมากนะครับออกแดงๆนิดนึงนะครับนี่ครับ ผงยาจินดามณีนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นะครับนี่ครับ อ่านี่แพงนะครับ องค์นี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ นะครับ พร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับองค์นี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หายากมากนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ผมเปิดไม่แพงครับนี่พร้อมเรียมเลยนะครับผมนะฮะ พร้อมเรียมเลยนะครับ ไม่แพงนะครับแบ่งปันกันนะครับผมนะครับแบ่งปันกันนะครับ อ่าอันนี้เป็น ผงยา วัดกลางบางแก้วเหมือนกันนะครับแน่ ผงยาวัดกลางบางแก้วเหมือนกันเนาะ นี่ก็ห้อยคอหรือ เขาเอาไว้ต้มกินได้นะครับแต่ว่าห้อยคอดีกว่าครับนี่ฮะ ชุดนี้ก็ห้าร้อยบาทครับผม นะครับ ห้าร้อยบาทครับทุนมาเกินนะครับอันนี้อ่าบอกไปเลยนะฮะ วัดกลางบางแก้วเนี่ยจะมีอยู่สาม สามองค์นี่นะครับนะครับผม นะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ ยอมขาดทุนครับชุดนี้ครับผมนะครับ อ่าครับผม แจ้งมาได้ครับ ครับ ต่อมาครับ ยังเป็นวัดกลางบางแก้วอยู่นะครับอ่าอันนี้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ทราบรุ่นเนาะอันนี้ครับโหอันนี้ก็เนื้อเนื้อจัดมากเลยครับ นี่นะครับ เนื้อจัดมากเลยครับผมเนี่ย นะครับ เห็นน้องเขาบอกว่าเป็นวัดกลางบางแก้วเหมือนกันนะครับ เนี่ย ข้างหลังมีแบบนี้ด้วยฮะ ครับ นี่นะครับ ปิดทองลงเรียบร้อยครับ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทครับผมนะครับห้าร้อยบาทนะครับอ่าอีบล็อกไม่ได้นะครับ เป็นชุดๆไปครับวัดกลางบางแก้วนะครับ โอเคต่อมาเป็น หลวงปู่ทวดครับ อ่านี่เนื้ออาจจะดูยากนิดนึงนะครับ นี่น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับ องค์เล็กนะครับหลวงปู่ทวดไม่ทราบวัดนะครับ องค์นี้ก็สองร้อยบาทครับสองร้อยบาทพร้อมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะฮะเป็นพร้อม กรอบกรอบสเตนเลสแบบนี้เลยเนาะ สองร้อยบาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญด้วยนะครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับอ่าครับผม มีหลายวัดออกหลายวัดมากเลยครับนะครับอ่าครับ นี่เราไม่ทราบวัดเนาะ ก็สองร้อยบาทนะครับ อ๋อครับนี่ครับ อ่าวัดปักวัดปากน้ำครับนี่ครับ นี่ก็สองร้อยบาทเหมือนเหมือนกันครับพร้อมพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะฮะ พร้อมใบแบบแบบนี้เลยนะครับอ่าสองร้อยบาทเหมือนเหมือนกันนะครับผมอ่าครับผม ก็แจ้งเข้ามาได้ครับ ต่อมาครับเป็น ขุนแผนครับไม่ทราบที่ครับผมนะครับแต่ว่าเนื้อ เนื้อเนี่ยโอเคเนื้อจัดนะครับ ขุนแผนตรงนี้ก็เนื้อใกล้เคียงกับหลวงพ่อกลวยป่ะเนี่ยเนี่ยใกล้ใกล้เคียงกันเนาะ น่าน่าน่าจะเป็นตำราเดียวกันหรือเปล่า นี่ครับ ใกล้เคียงกันมากครับอ่าครับผม ก็ตรงนี้สามร้อยบาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับนะครับผมนี่เขาเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นพระที่แบ่งปันกันนะครับก็ ลองอุดหนุนกันดูนะครับมีถูกบ้างแพงบ้างนะครับใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับ อ่าครับส่วนหนึ่งเรานำเงินไปทำบุญครับส่วนต่างส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยแหละจะเอาเงินไปทำบุญฮะ ที่วัดต่างๆนะครับ ครับก็ ช่วยช่วยกันที่จะบูรณะวัดซ่อมแซมวัดเป็นค่าใช้จ่ายวัดครับ เราก็เป็นส่วนน้อยที่ที่ไปช่วยได้ครับนะ เป็นเป็นสะพานบุญแล้วกันเนาะ ชุดชุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองหามเท่าครับหลวงพ่อกลวย อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีครับรุ่นรวมรวมทุนสร้างโบสถ์ที่จังหวัดตรังด้วยครับ อ่า ชุดแปดองศรีนะครับนี่พร้อมยันนี้เลยนะเป็นชุดๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ วัดกลางบางแก้วนี่ครับนี่ครับ ชุดนี้ครับวัดกลางบางแก้วเนาะ นะครับอ่าแล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อสดแล้วก็ วัดปากน้ำแล้วก็เป็นขุนแผนนะครับ ไม่ทราบวัดนะครับอันนี้สามร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ไงก็ช่วยกัน เช่าวัตถุมงคลนะครับผมก็พยายามไปหามาให้ครับ นะครับก็ เงินส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญนะครับ อ่าครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ